สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้ำปั่นอีกแล้ว วันนี้นะคะน้ำปั่นจะมาสอนหน่อทำคำบรรยายใน YouTube แบบนี้นั่นเอง แบบว่าเราสามารถแบบว่าอะไรอะเราสามารถที่จะแบบว่าทำคำบรรยายใต้ใต้เอ่อไม่ใช่ใต้สิเขาเรียกว่าอะไรนะ เราสามารถทำ
ไม่ได้ละสิบโลกอ
คำบรรยายได้บนช่องสี่เหลี่ยมได้
เออใหญ่ไหนก็ไม่ได้ข้าเคยปลูก
เดี๋ยววันนี้น้ำปั่นจะมาสอนนะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นแล้ว
ข้าปลูกอยู่รอบสวนนั่นน่ะตอนหลังมันขายไม่ได้ปลูกหมดเลยไปฉีดยาตายหา
สมมุติอะ ปกติละใครทำไม่เป็นแล้วไม่ได้ดูไม่เป็นไรนะทำในนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่า
เหลือต้องขายอยู่นู่นก่อน
เดี๋ยวคนอื่นเขามา กดตรงนี้แล้วก็จะเจอว่าเราเขียนว่าอะไรบ้างใช่ไหม
นั่นแหละไอ้ตะไคร้ขายนั่น
แต่วันนี้จะมาสอนเพราะว่าทำไมรู้ไหมเพื่อว่าใครอยากจะแบบว่าอะไรอะ เผื่อว่าใครไม่อยากทำในนี้แล้วก็ อยากจะมาทำในนี้นะก็
รอบนอก ปลูกรอบเลย
ไปดูกันเลย วิธีทำนะจ๊ะ
แต่ฉีด
ก็เริ่มแรกนะ
ขายไม่ได้ ขายแล้ว
กดออกมานอก
ฉีดยาแม่
และ แล้วก็เออก็เหมือนกับ
ฉีดเลี่ยงเลี่ยงแล้วก็ลก
อันเก่านะก็คือกดในแอปอันนี้นะ
เหลืออยู่ตรงท้ายกอนะ
อ่าซึ่งโหลดจาก Play Store ก็คือ
ไอ้ที่ขุดเอามาปลูกนี่ เอามาจากนู่น
อันนี้ สามเหลี่ยมเนี่ย อ่าหรือบางทีมันเป็นตัว A นะ
อืม
คล้ายๆกันเลยแต่แค่ว่ามันต้อง
ทำมาแล้วทั้งนั้นแหละเบื่อ
แล้วให้เราเลือกถ่ายรูปใช่ไหม
เบื่อไป ทำแล้วมันก็
น้ำปั่นไม่ถ่ายนะ เพราะว่าในนี้มีรูปภาพแล้ว
ตอนนั้นขายก็ได้มีคนซื้อ
น้ำปั่นก็ต้อง เลือก
ตอนนั้นขายให้ยายทอง
เอ่ออันที่น้ำปั่นต้องการนะ ก็สมมุติน้ำปั่นจะถ่ายกระดาษเอากระดาษ ขาวปกติ พอมันได้แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นึง
หนาแล้วก่อนนี้ ล็อกเลยเต็มล็อกหมด
เดี๋ยวน้ำปั่นเอาอันนี้ขึ้นก่อนแล้วก็กดเลือกเลยนะ
น้ำท่วมตายหาหมดก็จะได้
ก็คือกดตรงนี้สีเขียว
ก็เลยพามาอยากจะปลูกจะแปลกแม่
อืม กดเข้าไป
จะได้ผลน้ำท่วม
มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เห็นตัวนี้ไหมเห็นตัวนี้ปะ เนี่ย ตรงนี้ให้เขาให้เราเลือกแล้ว
เออตอนนี้เราก็
ตรงนี้ก็ให้เราเลือก
จะมาเริ่มใหม่ก็เอาไม่ไหวแล้วเอาแค่ที่มีพอ
แต่วันนี้ไม่ได้จะมาตกแต่งนะ ก็คือวันนี้จะมาสอนเขียน
มันจะมีน้ำมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
โดยการ
เอาแค่ที่มี
หันอยู่ตรงนี้ เห็นด้านล่างใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราแป๊บนึงแป๊บนึง
แต่หมากไม้ถึงห้าสี่มันไม่เป็นไปไม่ได้หรอก
โอ้ยมันไม่ขึ้นเนี่ย ทำไมมันไม่ขึ้นวะตอนแรกก็ยังขึ้นอยู่
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวนึง กดตรงนี้นะ เลื่อนลงไปนะ เลื่อนมันจะอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขา
เออ เลื่อนไปเลื่อนไป
ไม่ค่อยให้มาทางบ้านเราละกลัว
เลื่อนจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้เราเลือกอันนี้นะ เป็นตัวทีแบบว่าเป็นตัวทีของจริงไง กดเข้าไป มันจะขึ้นแบบนี้ และมันจะขึ้นแบบนี้ ให้แล้วเราก็กดข้อความ แล้วก็พิมพ์ข้อความเลยนะ สมมุติเราจะพิมพ์ว่า เอออะไรดีอะ ฝากกดกดติด สมมติเราจะพิมพ์ว่า อย่าลืมกดติด กดติดตามแล้วกัน อ่า นี่ก็ อย่าลืมกดติดตาม ตามนะ จะจุดด้วยก็ได้ จะพิมพ์ว่าอะไรก็ได้แล้วก็กดมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้กดต่อไปเพื่อที่เราจะไปแสดงในกระดาษนะ มันให้เราเลือกได้ว่าเราจะเขียนแบบไหน ก็เออเอาไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ มันจะแบบว่า เราจะแบบไหนก็ได้นี่ก็เป็นลายมือนะดาวน์โหลดฟรีติดแล้วไม่เอาอ่ะโห เราก็จะเป็นแบบให้เราเลือกเลยนะเขาให้เราเลือกว่าเราจะกันยังไงอยู่
เออ พูดอยู่นี่เนี่ยงานไม่ทำเว้ยเฮ้ยเป็นไรเว้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่นี่
เออ
จึง
งานไม่ทำ
เออเอามันเถอะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อ เราว่าอันเนี้ยก็น่าใช้นะ เลือกเลยนะอันนี้ก็น่าใช้แต่เป็นเนี่ยแล้วปัดก็จะเลือกเป็น อันนี้แล้วกัน เออมันน่ารักดีไง นี่แล้วเราสามารถขยายขยายได้ นะ ว่าเราอยากได้ใหญ่ๆเล็กๆใหญ่สุดก็เป็นแบบนี้เลยนะก็คือแบบว่า มองยากนิดนึงเนาะ ให้เราเลือกไปเลยนะแล้วจะเห็นตรงเนี้ยมันก็คือให้เราเลือกสีแล้วก็เลือกเลยนะว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เกี่ยวกับขอบอะไรต่างๆเนาะ ข้อความสีอะไร อ่าสมมุติน้ำปั่นเลือกสีชมพู ขอบสีดำอ่าได้ไม่เป็นไร ขอบสีดำ ข้อความสีชมพูก็ได้ และเราก็ ขยายหรือเล็กลงก็ได้ แล้วก็กด ตัวถูก เพื่อที่เราจะเอาเลยแบบนี้ เห็นป่ะมันก็จะขึ้นแบบว่าบนกระดาษเลยเหมือนเราแบบไม่ได้พิมพ์จริง อ่ะแล้วเลือกสติกเกอร์ได้เลยนะอ่ะเลือกไปเลยอ่ะสมมติอ่ะอ่ะดะ อ่ะน้ำปั่นจะเลือกสองอันนี้หน้ายิ้มกับ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน้ายิ้มกับ เออเป็นหมี น้ำปั่นก็สมมุติน้ำปั่นเอาหน้ายิ้มก่อนละกันนะหน้ายิ้มหน้ายิ้ม แบบหน้ายิ้มหน้ายิ้มแล้วก็เลือกเลยนะเราจะเอาแบบไหนก็ได้แล้วแบบต่อไปหมี หมี ให้เลือกมาเลยนะเราจะเอาหมีไหนก็ได้ เอาเป็นกระต่ายอะเป็นกระต่ายอะเป็นกระต่ายสีขาว น่ารัก แล้วก็กดบันทึกเลยนะย่อส่วนเนี่ย ย่อแบบว่าฉันต้องการบันทึกฉันอยากได้แล้วฉันไม่ไหวแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ สมมุติ เราก็สามารถแชร์ได้ด้วยนะ แล้วแต่นะมันไม่แชร์ก็กดโอเคไปเลย แบบว่า เออ เอาไปเถอะ เนี่ย ต่อไปเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ตรงนี้นะ เห็นไหมมัน เดี๋ยวเราจะลองแบบว่า ทำนั้นอันที่เราให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะจะเป็นยังไงยังไงยังไง เดี๋ยวนะจะปัดไปตรงนี้แป๊บหนึ่ง อันนี้ขอโทษขอโทษขอโทษ อันนี้ก็คือแบบว่าเราจะเอาไปที่ช่อง แล้วคือเมื่อกี้ขอไทยด้วย ก็กดไปที่แก้ไขช่องแบบว่าคุณฉันต้องการแก้ไขจริงผมจะไม่ได้อยากแก้หรอกเพราะชอบนี้มากแบบ น่ารัก ใครอะอยากแบบว่า ไม่มีไม่ต้องแบบว่าจะทำขอบก็ได้นะหรือไม่ทำขอบก็ได้แต่น้ำบันว่าไม่ทำขอบจะดีกว่านะมันสวยเดี๋ยวน้ำปั่นจะลองแบบว่าไปตรงนี้เดี๋ยวกันใหม่นะเราจะลองแบบใหม่ดู เราจะลองแบบนี้ดู และเราจะลองแบบว่า ทำให้มันน่ารัก อันนี้เป็นไง
ป่านชามข้าวไม่เก็บไม่ทันนะเรา
อย่าพึ่ง อันนี้สวยนะอันนี้ก็สวยมันสวยทั้งหมด อันนี้คือแบบปกตินะ มันมีให้เลือกหลายโทนเลยนะว่าจะอยากได้แบบไหนอะ แล้วมันก็จะแบบว่าอืม เป็นปกติอะจริงเว้ยเดี๋ยวน้ำมันจะให้ดูของโฟกัสนะ เน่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  เออ แต่ว่าน่ารักดีเนาะ นี่เห็นป้ามันน่ารักเห็นป้าอันนี้เป็นไปแก้ไขให้ดูนะเพราะว่าขี้เกียจแก้แล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบอย่าลืมกันเลยด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปนะเพราะว่าจะแก้ไขแป๊บนึง แก้ไขแป๊บนึง วันนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ไปหน้าปกมันก็จะขึ้นให้อัตโนมัติเห็นปะ สุดเฟสอ่ะโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสอนเรียบร้อยแล้วนะสอนเรียบร้อยแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ